วันนี้เราจะมารีวิวกินมัลเบอร์รี่กันนะคะ เห็นเขาบอกว่ารสชาติจะเป็นแบบเปรี้ยวๆหวานๆเนาะนี่ลูกแบบนี้เลยจะกินด้วยลูกสีแดงจะมีเป็นลูก สีดำที่ไม่ค่อยอยากกินแล้วก็ลูกที่ สีชมพูแล้วก็สีแดงเริ่มจากสีแดงก่อนเลยมาชิมรสชาติกัน เปรี้ยวๆหวานเปรี้ยวเน้นไปทางเปรี้ยวมากกว่าไปต่อไป ลูกหวาน น่าจะหวานไหมแบบนี้น่าจะหวานไหม อืม ไม่น่าเชื่อปกติเวลากินลูกสีแบบนั้นในสตรอเบอรี่ใช่ไหมมันจะหวานแต่นี้เปรี้ยว มันเปรี้ยว มันเปรี้ยวกว่าอันสีแดงอีก แต่หลังๆจะหวาน แล้วก็อันที่ กำลังกลายเป็นสีดำ แม่สีดำกินได้ไหม ไม่ค่อยอยากกินเลยเอาอันที่มันกำลังจะกลายเป็นสีดำก่อนเลยกันเนาะ
เปียกหมด
ทำใจก่อน
ไปไปล้างมือแล้วไปนั่งเลย ไปนั่งเลย
เปรี้ยวนิดเดียว นิดเดียวจริง ไม่เปรี้ยวมาก ก็ไม่หวานเลยแค่เปรี้ยวนิดเดียวอย่างเดียวอืมอันนี้อร่อยอยู่ ไปไปไปส่วนตัวชอบกินอันสีแดงมากกว่าเนาะ สีดำเฮ้ยเอาลูกเล็กๆก่อนเฮ้ยแต่ว่านี่นี่นี่ นี่นี่นี่อันนี้มันขาดออกมานี่ ถึงด้านนอกจะเป็นสีดำแต่ว่าด้านในยังเป็นสีแดงอยู่นะทุกคน แบบนี้ที่มันเป็นสีดำล้วนอะ มีไหม เอาลูกเล็กๆก่อนนะ เฮ้ยนี่เปื่อยๆอยู่นะลองกินดู อืม ไม่เปรี้ยวเลยหวาน แบบไม่เปรี้ยวเลยอะ ไปถ้าอยากกินก็มาจ้ะ ไม่เปรี้ยวเลยแบบหวาน นี่กินครั้งแรกในชีวิตนะคะส่วนตัวชอบกินแบบสีแดงมากกว่าเนาะ อร่อย อืม ส่วนตัวชอบกินของเปรี้ยว ใครชอบดูคลิปแนวนี้มั่งกดไลค์หน่อยนะแล้วจะมาทำแบบนี้อีกบ๊ายบาย